สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ5เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับวันจันทร์แบบนี้ครับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารการเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่เรื่องแรกที่เราจะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของคุณตำรวจคนหนึ่งคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณตำรวจต้องบอกเลยว่าท่านนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ
อืมค่ะ
คือ ตำรวจหน้าที่ของเขาก็คือต้องการทำหน้าที่ในการจับโจรผู้ร้ายหรือว่ารักษาความสงบเรียบร้อยถูกไหมคุณผู้ชมครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เขาทำนอกเหนือจากหน้าที่ของเขาด้วยวิธีการของเขาที่ทำนอกเหนือคือการทำน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์ใส่
ค่ะ ฮะอย่างงั้นเลยเหรอคะ
ชายคนหนึ่งคือมันมีเหตุการณ์คลุ้มคลั่งคุณผู้ชมครับที่เกิดขึ้นโดยตำรวจท่านนี้จำเป็นที่ต้องมีการสวดมนต์ครับเพื่อทำน้ำมนต์ขึ้นมาเสกให้กับชายคลุ้มคลั่งคนนี้สงบลงอาจจะเป็นยังไงลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ อืม
สาเตวังมนุสสนังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปัจจตังเวทิตโปวิโยติสุปฏิปันโนภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเรียบร้อยละนะทำนี้สบายละไม่อย่างมาก้ำมาไก่
นี่เป็น
โอ้โ
ละเนอะ
ไงล่ะฮะสวดอย่างจริงจังเลย
ฮ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นวิธีการสยบชายอาละวาดคลุ้มคลั่งคนนี้คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งทางเจ้าของคลิปเนี่ยเขามีการโพสต์ครับระบุข้อความเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าตำรวจไทยเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างครับแม้กระทั่งเป็นหมอผีนี่
ค่ะ โอ้โฮ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของก่อนครับก็เลยเดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อมาดูจุดเกิดเหตุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ก็เลยมีการนำกำลังไประงับเหตุครับแต่พอพบผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณ
ค่ะ อา ค่ะ
40 ปีกำลังอาละวาดใหญ่เลยคุณผู้ชมครับพูดจาไม่รู้เรื่องก็เลยเข้าไปสอบถามครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใจเย็นๆก่อนมีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยซิชายคนดังกล่าวครับอยู่ในอาการวิตกกังวลคุณผู้ชมหวาดระแวงแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนคุณไสยครับทำของใส่แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นผีเข้าด้วยก็เลยเป็นที่มาของต้องการเป่าน้ำมนต์แบบนี้
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ งานนี้ก็เลยทำน้ำมนต์ก็มีการเป่าคาถาใส่เสียเลยนะคะ เมื่อถามคนในครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะชายคนนี้เขามีอาการทางจิตเวชค่ะเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้คืออาละวาดแบบคลุ้มคลั่งแบบนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ครับ
ด้านตำรวจเนี่ยพอไปถึงที่เกิดเหตุก็เลยมีการคิดอุบายค่ะเข้าไปพูดคุยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะช่วยเสกคาถาเป่าน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้นั่นเองโดยบอกกับชายคนนี้ค่ะบอกว่าเอ้านั่งยองลงนะคะเพื่อให้อยู่ในความสงบก่อนที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็จะใช้มือวางที่ศีรษะแล้วก็สวดมนต์ตามที่เรียนรู้มา
เออ อืม
จากไหนรู้ไหมคะ
ครับผม
เรียนรู้มาจากการที่ตำรวจท่านนี้นะคะเขาเคยไปบวชเรียนมาค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมีการใช้สิ่งที่เคยเล่าเรียนมานี่แหละก็เลยมาช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโดยมีการท่องนะโมก่อน3จบค่ะแล้วก็ตามด้วยคาถายันทุน9ชั้นนะคะ
ครับผม อืม
เป็นบทสวดป้องกันอันตรายปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหลังจากสวดมนต์ไปแล้วค่ะก็ทำให้ชายคนนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าสังเกตในคลิปเนี่ยเขาจะมีท่าทีที่สงบลงนะ
ครับ ใช่
ก็อยู่ใน
ก็เชื่อฟังมากขึ้น่นะครับ
ใช เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการกำชับกับทางครอบครัวค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ให้รีบเอาชายตัวคนนี้นะคะไปพบกับแพทย์ดีกว่าเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย
อืม ใช่เพื่อทำการรักษา ถูกต้องนะครับเพราะอย่างที่บอกไปตามข้อมูลเลยคือเขาอาละวาดมาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะหนักเพราะว่ามีการทำลายข้าวของด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็เลยต้องมีการตามกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยในการจับกุมแบบนี้แต่ว่าเหตุการณ์สงบลง
ค่ะ
ได้ด้วยดีด้วยคาถายันทุน9ชั้นของนายตำรวจท่านนี้นั่นเองนะฮะ
ถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทุกคนก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยดี
ใช่นะครับ อืม ถูกต้องนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งพาไปดูที่จังหวัดระยองกันหน่อยค่ะเป็นเรื่องฮือฮากันเลยนะคะเนื่องจากว่ามีกำนันที่จังหวัดระยองค่ะเขาจัดงานวันเกิดใหญ่โตเลยนะคะทำไงรู้ไหมคะ
ครับ ทำไงฮะ
มีการขึ้นรถแบ็คโฮค่ะโปรยทานโปรยเงินกว่า 100,000 บาทนอกจากนี้นะคะไม่ได้มีการโปรยเงินอย่างเดียวมีการแจกทุนการศึกษาด้วยจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันค่ะเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะกำนันคนนี้ค่ะชื่อว่ากำนันตุ๊กค่ะเป็นประธานกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มีการจัดงานวันเกิดขึ้นมาภายในที่ทำการกำนันค่ะโดยจะมีการนำนิมนต์พระสงฆ์จำนวน508รูปมาเจริญพระพุทธมนต์ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะกำนันตุ๊กเนี่ยก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาจำนวน140ทุนพร้อมกับถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ถึง3ตำบลค่ะ
อืม โอ้โฮ ใช่นะครับแต่อย่างที่บอกไปเลยว่าไฮไลท์ของงานครั้งนี้ครับทางด้านกำนันตุ๊กนะฮะได้ให้ชาวบ้านประมาณ 1,000 คนเนี่ยมาเตรียมพร้อมรับการโปรยเงิน ครั้งนี้ครับ
โอ้โห
140,000 บาทก็จะเห็นตามที่ภาพคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลยคือวิธีการเขาจะให้ขึ้นรถแบ็คโฮไปฮะแล้วก็มีการทำฐานเหล็กเอาไว้แบบนี้กำนันตุ๊กกับครอบครัวนะฮะขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นจังหวะที่ขึ้นไปครับก็ให้รถแบ็คโฮเนี่ยหมุนไปอย่างนี้ฮะ
ค่ะ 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 หมุน หนีเลยนะคะ
หมุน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 ในขณะที่หมุนครับก็มีการโปรยไปครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ 20แบงค์500แบงค์100แบงค์ 500 แบงค์พันครบหมดเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อือหื อ ค่ะ
วิธีการโปรยแบบนี้ใช้เวลาเพียงแค่15นาทีสามารถโปรยหมดเลยคือ 140,000 บาทนั่นเองนะฮะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทำแบบนี้เนี่ยทั่วถึงแน่นอนปกติแล้วถ้าเราโปรยอยู่ข้างล่างนะคะคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอาจจะ
ใช่ จะได้จุดเดียวไง
ไม่ได้บ้างนะแต่อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะโปรยได้ทั่วถึงเลยแล้วก็มีการหมุนแบบครบรอบแบบนี้ด้วย
อืม ใช่ครับ
ด้านกำนันตุ๊กนะคะมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตนจัดงานวันเกิดแบบนี้เนี่ยเป็นประจำทุกปีค่ะมีการแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านแต่ปีนี้มีความพิเศษกับทุกๆปี
อืม
ก็คือเอารถแบ็คโฮค่ะมาใช้ในการโปรยทานถามว่าทำไมถึงใช้รถแบ็คโฮ
ใช่ครับ อืม ครับ
กำนันตุ๊กบอกว่าตนเนี่ยรักรถแบ็คโฮและก็อาชีพของตนเนี่ยนะคะก็มีความเกี่ยวข้องกับรถแบ็คโฮค่ะก็เลยเอารถแบ็คโฮนี่แหละมาใช้ในการโปรยทานแล้วก็
อืม
ทุกคนเห็นเนี่ยคือเขาเห็นกำนันตุ๊กนะคะเห็นว่าทุกคนมีความสุขตนก็มีความสุขด้วยก็ถือว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันแบบทั่วหน้าเลยนะคะในเรื่องนี้
ใช่ ใช่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับที่เกิดขึ้นนะฮะในงานวันเกิดนะครับของกำนันตุ๊กนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันหน่อยคุณผู้ชมครับเรามาดูภารกิจของเหล่าสมาชิกวุฒิสภาครับที่ได้มีการลงพื้นที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดลำพูนครับ
ค่ะ
โดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับณห้องประชุมเทศบาลตำบลศรีเตี้ยจังหวัดลำพูนพลเอกสกลสัจจานิตในฐานะรองประธานกรรมการคนที่ 1 ครับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยมีด้านนายณรงค์อ่อนสะอาดนะครับคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นายสุรสิทธิ์ตรีทองนายดุสิตเขมศักดิ์ชัยสมาชิกวุฒิสภาพร้อมด้วยนายวรยุทธ์เนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายชัชวาลชัยบุตรนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขต 15 พร้อมคณะได้มีการลงพื้นที่ครับเพื่อรับฟังข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะร่วมกับนาวาเอกณัฐพงษ์โคชเสนีนายกเทศมนตรีนะครับตำบลศรีเตี้ยประธานชมรมผู้สูงอายุและประธานกลุ่มแม่บ้านในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันฝายแกนดินซีเมนต์ครับการบริหารจัดการน้ำและอาชีพสร้างสรรค์จากนั้นนะครับก็ได้มีการเยี่ยมชมศูนย์บริการสาธารณสุขผู้สูงอายุและวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมและพัฒนาพืชผักสมุนไพรและผลไม้ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศวิสาหกิจชุมชนดีเด่นนะครับระดับประเทศประจำปี 2564 ที่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนด้วยครับ
ทั้งนี้ข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้จากหน่วยงานต่างๆทางคณะกรรมการค่ะจะดำเนินการเพื่อนำไปสู่การแก้ไขภายใต้บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไปค่ะ
ใช่นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของโครงการสมาชิกวุฒิสภานะคะ
พบประชาชนนะฮะ
ค่ะไปต่อกันนะคะเรายังอยู่ที่ภาคเหนือค่ะเมื่อกี้เราอยู่ที่จังหวัดลำพูนต่อไปนะคะเราไปดูภารกิจของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะถ้าพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะแน่นอนว่าจังหวัดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองสำคัญของบ้านเราเลยนะคะเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวค่ะเศรษฐกิจแล้วก็การปกครองภารกิจของคณะสมาชิกวุฒิสภาที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมกันค่ะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งเมืองสำคัญในระดับภูมิภาคของไทย มีธรรมชาติ มรดกทางศิลปวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย จึงกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก รวมถึงผู้คนจากทั่วประเทศไทย ด้วยความที่เชียงใหม่เป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการปกครองของทางภาคเหนือ ที่นี่จึงเป็นอีกจุดหมายสำคัญที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภา และคณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้ลงพื้นที่เพื่อมาเยี่ยมเยือนพบปะประชาชน และร่วมหารือกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับการลงพื้นที่มายังจังหวัดเชียงใหม่ของคณะสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้มา2ภารกิจด้วยกัน ภารกิจแรกพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภาและคณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการดำเนินการตามแผนพัฒนาการปฏิรูปประเทศและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติกับนายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้แทนหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งผลดำเนินการก็เป็นที่น่าพอใจซึ่งพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้เดินทางต่อไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กับภารกิจของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและได้มอบถังดักไขมันแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีพื้นที่อยู่บริเวณริมคลองแม่ข่าจำนวน 220 ถัง โดยถังดักไขมันที่ส่งมอบในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งจะช่วยดักไขมันและแยกส่วนไขมันออกจากน้ำก่อนจะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะทำให้สภาพแวดล้อมโดยรวมดีขึ้นและเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบริเวณที่อยู่อาศัยของตนเองด้วย ต่อมาพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรได้แสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องแรงบันดาลใจในการดำเนินวิชาชีพครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและขวัญกำลังใจให้แก่ผู้บริหารและคณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมี 6 หลักการดำเนินชีวิตสำคัญคือมุ่งมั่นมุมานะขยันอดทนนอบน้อมและมีความซื่อสัตย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นภูมิคุ้มกันนำชีวิตไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จได้อย่างงดงาม จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยนายปรีชาบัววิรัตเลิศสมาชิกวุฒิสภาและยังเปิดโอกาสให้ผู้บริหารและคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสะท้อนปัญหาต่างๆในเวทีเสวนาหัวข้อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการปฏิรูปประเทศ
ในส่วนของครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเกี่ยวข้องกับ เรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ เรื่องของการปฏิรูปด้านการศึกษาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกัน และก็ให้กำลังใจกัน สร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าครูเหล่านี้เป็นบุคลากรที่สำคัญนะครับ เป็นผู้อำนวยการเรียนให้กับเด็ก นะครับ เด็กวัยประถมวัย ซึ่งจะต้องเติบโตไปในอนาคตนะครับ เป็นอนาคตของชาติ ควรจะปลูกฝังอย่างไร ซึ่งเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ด้านที่ 3 การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นไปด้วยดีครับ แล้วก็ ครูเหล่านั้นก็ได้รับทราบนะครับ การดำเนินการปฏิรูปการศึกษา การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และ พร้อมที่จะนำความคิดเหล่านั้นนะครับ ที่เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนำไปสู่การปฏิบัติและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเรานะครับ ที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ก็ขอขอบพระคุณ ท่านนะคะที่ดำเนินการในวันนี้นะคะที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนเอกชนของเราได้มีส่วนเข้ามาร่วมในการเสวนาในวันนี้ เราก็ได้รับความช่วยเหลือหรือแนะนำ อะไรหลายอย่างเพื่อจะนำข้อคิดต่างๆไปนำไปใช้ในสถานศึกษาอีกต่อไปค่ะ
คนที่มาปฏิบัติในอาชีพครูที่มาในประชุมในวันนี้ค่ะ จริงๆแต่ละท่านมีใจรักในส่วนของการพัฒนาเด็กอยู่แล้ว จริงๆในการทำงานนะคะบางทีปัญหาอุปสรรคทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่าขวัญกำลังใจของเราลดลง แต่เมื่อวันนี้ค่ะท่านได้มาให้กำลังใจ แล้วก็ให้ในส่วนของแง่คิดในเรื่องของการปฏิบัติงาน ในเรื่องของกายใจแล้วก็สติปัญญาเนี่ยค่ะที่เราได้ รับฟังไปเมื่อครู่ทำให้คุณครูค่ะเกิด ความฮึกเหิมเนาะเขาเรียกว่าความฮึกเหิมในการทำงาน แล้วก็มีขวัญกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะนำไปพัฒนาเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเองค่ะ ก็ถือว่าเป็น โอกาสนะคะที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสกับคุณครูตัวเล็กๆนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในวันนี้ที่ได้มาพบปะกับท่านแล้วก็ได้เสนอทั้งปัญหาที่ตัวเองเจอ แล้วก็ได้ทั้งขวัญและกำลังใจก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
การลงพื้นที่ของคณะสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนในการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งข้อมูลและข้อเสนอแนะที่ได้รับจากประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานราชการต่างๆ คณะสมาชิกวุฒิสภาจะนำไปดำเนินการตามกลไกของกระบวนการนิติบัญญัติภายใต้หน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆ จะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่
ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง และมีความเชื่อ เชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดี การเมืองดี บ้านเมืองดี กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักกันหน่อยดีกว่าเจ้าพิทบูตัวนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าพิทบูเนี่ยทุกคนจะรู้เกียรติศัพท์เป็นดีว่าเป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะดุโหดร้ายนิดหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่ามีสัตว์ที่ดุกว่าครับสามารถสยบเจ้าพิทบูได้จะเป็นสัตว์ชนิดไหนลองดูภาพนี้เลยคุณผู้ชมครับโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะลองสังเกตดีๆว่าอะไรฮะสามารถสยบพิทบูตัวนี้ได้คือตุ๊กแกคุณผู้ชมฮะเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยกัดไปอยู่ที่ปากของเจ้าพิทบูตัวนี้ครับเรื่องราวนี้ถูกแชร์ใน
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
TikTok ครับถึงความน่าสงสารของเจ้าพิทบูตัวนี้โดยเจ้าของเนี่ยก็พยายามครับในการที่จะช่วยนะในการที่จะงัดปากของเจ้าตุ๊กแกตัวนี้ออกมาหลายคนเคยได้ยินบอกว่าตุ๊กแกเนี่ยมันจะคาบนะฮะมันจะงับมันจะกัดเนี่ยค้างไว้จนกว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เขาก็พยายามที่จะงัดออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อา
จนสามารถช่วยเจ้าพิทบูตัวนี้ออกมาได้เลยบอกว่าเจ้าพิทบูตัวนี้น่าจะหายซ่าไปหลายวันเลยนะฮะ
เออน่าสงสารน่าเอ็นดูเอ็นดูนะคะก็ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังจะเอาออกเนี่ย่ใช้ผ้าพันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า
ใช ป้องกันไว้ก่อน
ก็มีความอันตรายนะคะคุณผู้ชมคะเราอยู่ในแวดวงของสัตว์โลกค่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเอ็นดูเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
มีเจ้าของบ้านค่ะเขาเพิ่งกลับจะมาถึงบ้านนะคะจังหวะที่กำลังเข้าบ้านค่ะไปเจอน้องควายค่ะมานอนอยู่ในบ้านตัวเองเจ้าของถึงกับงงเลยนะคะว่าเข้ามาได้ยังไงคะเนี่ยเจ้าของคลิปมีการแชร์เหตุการณ์แชร์คลิปนี้เองเลยขณะที่เธอกำลังเดินเข้าบ้านค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีควายตัวหนึ่งค่ะกำลังเดินเข้าบ้านนะเนี่ยเห็นไหมคะมีควายตัวหนึ่งนอนอยู่ในบ้านของเธอเลยค่ะไม่รู้ด้วยนะคะว่ามาได้ยังไงคือเจ้าของโพสต์เนี่ยก็บอกว่าควายตัวนี้นะคะมีการตั้งท้องอยู่ด้วย
เออ <chuckles> เฮ้ยโอ้โฮ อา
สายเลขทั้งหลายอยากได้ยินแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านหลังนี้บ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่ 2ค่ะทะเบียนรถเนี่ยก็คือ
ครับ มีอะไรครับ
853 นั่นเองหลังจากที่โพสต์นี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ
อืม
บอกว่าโอ้โห มีใครซื้อมาเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะเนี่ยเพราะว่าควายเนี่ยนะคะ
ครับเออ
หลายคนเนี่ยตอนนี้ราคาหลายหลักล้านเลยนะ
โอ้โฮ ราคาแพงมากนะและยิ่งถ้าแบบว่าตั้งท้องอยู่แบบนี้นี่ออกลูกมาขายได้อีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ใช่บางคนเนี่ย ใช่ค่ะ คุ้มคุ้มแน่นอน หลายคนบอกว่าแหมมานอนแบบพับขาสบายเชียวนะ หลายคนก็บอกว่าสัตว์สี่ขาเข้ามาในบ้านเนี่ยจะได้รับโชคใหญ่
ใช่ ครับ เอออะลองกันดูแล้วกันคุณผู้ชมครับขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อะยังอยู่ที่เรื่องราวของสัตว์คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งสัตว์ชนิดกันดีกว่าก็คือไก่นั่นเองแต่ตัวนี้เป็นไก่ชนครับมีเซียนไก่คนหนึ่งคุณผู้ชมครับเขากำลังติวเข้มกับไก่ชนของเขาเลยติวเข้มขนาดไหนลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ
ตบตบตบเกิดเข้ากายข้อไปหยิบ มันคือไก่งู ใจอยู่บ่ เข้าใจบ่สวรรณเขต ถอดออกตบตบชิงปูดปั๊บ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 ปูดปั๊บปั๊บเกิดเขายืนไม่มาหัวลางมึงเตะเตะเตะขยับเตะอย่างสิ ขยับเกิดคู่ต่อสู้หัวมาอย่างสิเตะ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 อย่างโยกโยกตบตบเข้าใจอยู่บ่สวรรณเขต
เออเนี่ยน้องดาวถ้าน้องดาวจาก
แม่นบ่
ค่ะ
ที่ฟังมาเข้าใจไหมฮะว่าเจ้าของพยายามจะสื่อสารอะไรอยากเข้าใจไก่ชนตัวนี้
เออถือว่าเจ้าของนี่เก่งนะ พูดกับไก่รู้เรื่องสื่อสารรู้เรื่องด้วย
เออ ใช่แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไก่รู้เรื่องตามไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่าในคลิปเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะคือเจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ชนตัวนี้ไว้แล้วเขาก็พยายามจะติวเข้มครับบอกว่าเนี่ยถ้าเจอศัตรูมันมาแบบนี้นะโอ้โหมันมาแบบนี้นะเราต้องเตะแบบนี้นะเราต้องใส่แบบนี้นะสู้ไปสู้มาแต่ดูปฏิกิริยาของไก่ตัวนี้คุณผู้ชมฮะเหมือนจะเบิร์นหน้าหนี
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ งงๆนะ
ไม่ฟังพยายามจะเดินหนีในบางช่วงบางตอนด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปลงสังเวียนแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้มานั้นจะอยู่ในหัวบ้างหรือเปล่าเหมือนกันนะ
อาจจะเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าของได้ก็ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่เล่นไก่แบบนี้เนี่ยเขามีความรักไก่มากเลยนะเขาจะรักเขาเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคือสอนอย่างดีเลย
เออ ครับ อืม ใช่ โอ้โฮถือว่าเป็นลูกอีกหนึ่งตัวเลยใช่นะครับ
ใช่ค่ะคือแค่คนเนี่ยมาสอนเราเนี่ยเรายังงงๆเลยนะคะว่าเอ๊ะมันต้องเตะแบบไหนถ้ามาแบบนี้นี่คือสอนไก่ค่ะถือว่ามีความพยายามก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะไม่ได้แค่สอนคนธรรมดาแล้วแต่สอนไก่ชนค่ะ
อืม ถูกต้อง เออ <chuckles> สอนไก่ชน คือจะมีบางจังหวะบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณผู้ชมคือหลังจากที่เขาติวเข้มเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีการแบบดูสังเกตแล้วโอ๊ยไก่มันเริ่มงงๆไม่สนใจแล้วก็เลยมีการอุ้มขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ
อุ้มขึ้นมากอดสักนิดหนึ่งก่อนที่จะจุ๊บลงไปทีหนึ่งแล้วก็กลับมาสอนใหม่แบบนี้ถือว่าเป็นการติวเข้มก่อนลงสังเวียนจริง
อา เรียกสติค่ะ ค่ะ ถือว่าไก่ตัวนี้เนี่ยน่ารักนะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเขาเดินหนีแล้วไม่เอาแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่อง
<chuckles> ใช่ เนี่ย คือดูเหมือนว่าเขาจะพยายามจะฟังด้วยเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่น่าจะเข้าใจแหละแต่ว่าของจริงไม่รู้ว่าจะสามารถงัดกลยุทธ์หรือว่าวิธีมวยของตัวเองเนี่ยเชิงมวยของตัวเองออกมาได้ในสังเวียนตอนจริงหรือเปล่าด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเข้าใจเจ้าของแหละหลายคนบอกนะไม่ว่าจะเป็นทั้งไก่น้องหมาน้องแมวจะเข้าใจเจ้าของเราอย่างดีเขาจะมีการเข้าใจกันเองนะอะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าขึ้นสังเวียนแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ อืม ใช่นะครับ ถูกต้องแล้วนะฮะนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์โลกครับที่เรานำมาฝากกันแต่ในช่วงหน้าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองแต่มาอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆกันจะเป็นยังไงจะเรื่องอะไรติดตามช่วงหน้าครับ
แช่ติดตู้เย็นไว้หลายถาดก็ชื่นใจได้หลายคนครับ
ถาดน้ำแข็งพี่เสือลีโอแจกฟรีถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น โซดาลีโอ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านเช่าก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมครับมาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองทำให้สามารถเข้าใจกันได้ง่ายๆภายใน2นาทีกันเคยสงสัยกันไหมว่ากองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองคืออะไรและหน้าที่ของเขาคืออะไรวันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันด้วยติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
รู้จักกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองหรือไม่
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้ค่ะ เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ เขามีเอาไว้ทำอะไรครับ
แล้วจริงๆเขามีไว้ทำอะไรเหรอคะ
ถ้ายังไม่รู้จักกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง มาเข้าใจกันง่ายๆ ภายใน 2 นาที กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง เป็นกองทุนที่ใช้เป็นทุนหมุนเวียน และใช้จ่ายในการสนับสนุนพรรคการเมือง มีไว้สำหรับให้การศึกษาแก่ประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชน ซึ่งมีอุดมการณ์ทางการเมืองร่วมกัน และสมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างแท้จริง และการดำเนินการอื่นใดที่มีกฎหมายกำหนด โดยมีคณะกรรมการกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองทำหน้าที่แทนกกต.ในการจัดสรรเงินสนับสนุนแก่พรรคการเมือง การบริหารและควบคุมดูแลกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองนั่นเอง
มองการเมืองให้เป็นเรื่องง่าย
นี่ฮะและนี่ก็คือกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองนั่นเองนะครับหลักๆเลยคือเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารให้กับประชาชนครับเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองมากยิ่งขึ้นนี่แหละ
ค่ะ อืม
นี่คือจุดประสงค์หลักเลยคือทำเพื่อประชาชนเป็นหลักเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าอย่างที่ PR เนี่ยก็บอกเลยนะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมองการเมืองให้เป็นเรื่องง่าย การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวของทุกไม่ใช่เรื่องไกลตัวของทุกคนอีกต่อไปแล้วทุกคนสามารถเข้าถึงการเมืองได้หมดเลยค่ะ
ใช่ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องและยิ่งในปัจจุบันนะฮะการเมืองกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างใกล้ชิดกันมากๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนั้นเราต้องมีความรู้เอาไว้บ้างด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับส่วนวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ